ต้องตำนานไปกับอริชัยชชชชชเรื่องเล่าอภาิเดหารของหลวงปูส่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่พันสองตอนหลวงปูส่สวงหลวงปู่หมุน ร่วมไล่ผีย้อนจากคลิปที่แล้วที่คุณทีรากลับบ้านเพื่อดูอาการของคุณแม่และเหตุการณ์ต่อจากนั้นจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามไปพร้อมๆกันครับก็ไปปีใหม่ปลายปีห้าเจ็ดก็อยู่ๆผมไม่ได้รักษานะมันจะเป็นเองครับมันจะมีพลังงานมาเองอเป็นนั่งนั่งบนโซฟาเสียดมือเราก็ ไปที่แม่จานเชื่อไหมประมาณวัน,วนสองวันเองกินข้าวได้เลยจากคนไม่กินข้าวมาเป็นปีๆมือจับแม่เนี่ยนะไม่อยู่ห่างๆครับอยู่ห่างนั่งประมาณสามสี่เมตรนั่แหละอ๋อเรานั่งอยู่โซฟาแ,แม่นอนอยู่ตรงนั้นเออครับเดี๋ยวคือแกก็ไม่มีสภาพแล้วนอนอย่างเดียวอืประมาณวันสองวันนี่แหละแกก็เริ่มกินข้าวได้กินข้าวได้เอวแล้วผมก็เลยกําหนดกิดถามอีกว่าแล้วแม่ผมจะเดินได้ไหมโอูว่า ถ้าเดินได้ผมก็จะกําหนดจิตอย่างนี้ก็ให้มือผมขึ้นถ้าเดินไม่ได้ก็ให้ลงอะไรเงี้ยเราจะกําหนดจิตบอก <Ừ. S 2> เราจะบอกว่าได้ตอนนั้นคือรอกรรมหลวงปู่หมุนเออใช่ใช่ครับตอนตอนกรรมเนี่ยเวลาเวลากําหนดจิตนะครับ <Ừ. S 2> ถามถามกําหนดจิตถามบอกเดินได้จะเดินได้ยังไงคนไม่เดินมาเป็นปีรอตายอย่างเดียวเนี่ยนอนแต่กินข้าวได้แล้ว <Ừ. S 2> ก็ก็หลังจากนั้นประมาณเดือนเดือนนึงได้อาจารย์เขา เขาก็เริ่มเกือบเดือนนั่นแหละเขาเริ่มเริ่มหัดเดินเอาลาวราวพี่เอาลาวให้สามเดือนเดินได้ปกติเ้วยยัดยัดยัดไปจากกรุงเทพเนี่ยเอา้าเดินได้ยังไงเขาบอกคือคือไม่มีใครรู้ผมก็ไม่ได้บอกใครว่าผมรักษาอะไรนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องไอพวกนี้มันคนมันไม่เชื่อ,อใช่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 แต่ <c oughs> ผมรู้ว่าผมไม่ได้รักษามันมีพลังงานมาเองอะจารใครใครเห็นเนี่ยบอกโอ้ คนเนี่ยไปดูกันรอตายอย่างเดียวครับอาจารย์ไปก็ยังไงก็ไม่รอดเตรียมเสื้อผ้าได้เลยเอเดินได้เฉยที่นียมีหลายปีแล้แปปีห้าเจ็ดเนี่ยแกยังอยู่แล้วนะแปดสิบกว่าเลอโอ้โหแข็งแรงเดินเดินเหมนทำดทำนี้สบายเลยช่วยตัวเองได้แล้วแต่ตอนนี้แกก็แก่แล้วจะกล้าจะเดินได้ไม่ไกลมากนักเดี๋ยวนี้แกก็ตามแกก็หอดมาแล้วกับสิบปีแล้วเนาะใช่ใช่ใช่แกก็ยัง ไปไหนมาไหนได้อยู่เดินแถวแถวบ้านนั่นเนีะยแล้วามันก็แปลกมันเป็นปาฏิหาริย์เลยนะ,ค,ะครับครับเป็นเรื่องเราเราก็ไม่ได้เชื่อเราทําไปเราก็คิดไปมันเป็นไปได้ยังไงอะไรเงี้ยคือคือเราจะรู้ตัวเองหมดแหละคือไม่มีอะไรนั่นเลยมีแต่ตอนนอกจากว่ารักษาเนี่ยบางครั้งมันก็จะมีหลังค่อมเป็นคนแก่เป็นเป็นเหมือน,นลบปูหมุนมังม่งมันลบปู่สว่างมั่งตัวเราเองเนี่ยเหรอครับครับเป็นเองเลย ปรับเองเลยบางทีเป็นคนแก่หลังแต่ว่าไม่ได้เจ็บไมได้ปวดนะแข็งแรงบางทีก็หลังค่อมไปเลย<ม>บางทีก็ชี้ผีอยู่ตรงไหน,นรู้หมดเ,เวลาท่านมาชี้บอกไปไปไปท่านจะพูดเอง<ม>พูดเองเราเราบางทีคาถาก็มาเองเราไม่ปากเราพูดเองสวดคาถาเองได้หมดเลย<ม>แต่เราไม่รู้หรอกคือภาษาอะไรพูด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 ,พด,พดเขียนยันในอากาศอะไรอย่างเงี้ย Mm hmm. คือคือท่านจะเขียนเองเวลาไปปลูกเสกวัตถุมงคลอะไรท่านจะพาไปเองเราไม่รู้หลักพอไปถึงเราถึงจะถึงบางอ้อ mm hmm. ถึงถึงจะรู้ว่ามีการสร้างวัตถุมงคลสวดพิธีอะไรท่านจะไปเองเลยอื mm hmm. แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งก็ที่ช่องนนที mm hmm. ไปเจอเพื่อนขับรถด้วยกันเขาบอกแม่เขาเป็นอย่างเงี้ยอื mm hmm. ผมเมื่อรู้แล้วว่าเนี่ยเป็นเหมือนแม่ผมเลยเนะี่ย นอนโรงพยาบาลหกเดือนอีกโรงพยาบาลหนึ่งอีกสามเดือนไปนอนเชา่ชาเช่าบ้านรออยู่งั้นอืชาวบ้านให้แกอยู่ตรงข้ามไม่มีใครกล้าไปยุ่อ้าทำไมอ่ะจะเดินไม่ค่อยได้ครับอ้าแล้วมีใครดูแลแกก็เมียเมียเขาอ๋อเมียเขาอยู่บ้านเขาจะเชา่ชาเช่าห้องตรงอ่าบ้านเช่ามันก็ยอยู่ตรงข้ามก,ก,กันนอาจานนานในซอกในทางเดินอ่ะนะ huh. เขาเขา,ขาห้องเขาห้องนึงเขาก็เช่าให้แม่เขาอยู่ห้อง นอนอยู่งั้นโอ้ oh, ก็มาเล่าให้ฟังเจอกันที่สนามกอ,อยยล์ฟอายุยาแกก็เล่าให้ฟังแล้วก็ไปพอครั้งสองเจอแกสองครั้งเองนะ uh huh. ไปเจอที่สนามอะไรตรงรังสิตครั้งหนึ่งแล้วก็แกมาเล่าให้ฟังอ๋อ oh, เป็นอย่างนี้ครับผมก็บอกว่าไอเนี้ยไม่เกินวันสองวันก็หายแล้วเพราะผมรู้แล้วแม่ผมเคยเป็นแบบเนี้ uh huh. เดี๋ยววันนี้แล้วว่าถ้าผมเลิกงานเดี๋ยวผมไปหาเลยผมจะไปรักษาให้ ผมก็ไปก็จุดทูบพักเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็ดีขึ้นทันทีเลยเขาเห็นหลวงปู่เลยเขาว่าเป็นหลวงปู่เลยว่าครับคนนี้เขาศรัทธาหลวงปู่หมุนจนเดี๋ยวนี้เขาละศรัทธาหลวงปู่หมุนมากเขาเห็นใช่ใช่ตอนนี้เหตุการณ์ที่นานหรือยังครับหลายปีแล้วครับอาจารย์หลายหลายปีแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ปีห้าปีแล้วมั้ง ก็ถัดมาก็มีเคสหนึ่งที่ปากน้ํานี่แหละคือพอถึงมันก็พอถึงบ้านเขาเนี่ยผมไปชอบไปไหว้พระที่วัดอโศกพอถึงหน้าบ้านเขาก็ถามเขา mm. เขาจะหนีผมตลอดเลยพวกนี้มันจะหนีครับพวกปอบพวกนี้ถ้ารู้ว่าเราจะไปเข,เขาก็จะหนีเขาไปโรงพยาบาลแม่เขาจะไปโรงพยาบาลทุกครั้งทงั้งทั้งที่อยู่นั่นแหละเดี๋ยวก็ไปโรงพยาบาลจะเขาจะหาวิธีหนีผม mm. คิดนะาจารย์ว่าอย่างนั้น mm. พอไปที่ไรเขาจะ mm. เหมือนหนีบอกทั้งทั้งที่เขาบอกแม่อยู่บ้านแต่ว่า พอถึงเวลาเราไปใกล้ๆมันเขาจะมีวิธีไปโรงพยาบาลหนีเราอะไรแล้วไปเจอตัวได้ไงก็ไปที่บ้านเขาเลยครับตรงวัดวัดอะไรชื่อว <go> <SL> ัดอะไรไม่รู้ตรงปากน้ําสถานีรถไฟสุดท้ายครับแล้วเจอไหมแล้วเจอตัวไหมเจอครับเจอแล้วก็รักษาเขาแต่ก่อนเมียผมเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ถ่ายรูปไปที่ผมไม่รู้ว่าเขาถ่ายวิดีโอหรอกเขาก็ร้องร้องแบบกลัวแล้วกลัวแล้วกูโดนส่งมาว่า 唉差们太们 huh? <gasps> <laughs> <mean, laughs> เขาโดนส่งมาผู้หญิงคนนั้นมแม่เพื่อนแล้วก็ผมผมก็งงเหมือนกันเอ๊ะเราก็ไม่มีคาถาอะไรแต่ว่าจุดทูบมันก็จะมีเองไะจัดพลังงานมันจะมาเองอท่านจะมาเองแล้วตกลงก็ออกไหมเขาก็หายครับเนอเขาไปหาหมอหาอะไรไม่เคยหายอืมเราก็ไม่รู้หรอกว่าแต่ถึงเวลามันจะเป็นเองเคยปีไหนไม่รู้แหละผมไปที่ ผมทุกครั้งที่ผมไปผมจะไหว้หลวงปู่สวงแล้วก็ไปไหว้หลวงปู่หมุนพอไปถึงที่หลวงปู่หมุนปุ๊บมันที่นั่นที่ศาลาตรงไม่ใช่อที่ไหว้สลีระท่านนะอาจารย์ที่แต่ก่อนที่เขาที่เขาวัดบรรจาร์เขาจะมีศาลาแล้วก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่องค์ใหญ่ๆหน่อยประมาณส uh ักสามสิบนิ้วอะไรนี่เนี่ย,ย uh huh. แต่ก่อนแต่ก่อนเขาจะไว้ตรงนั้นใช่ไหมอาจารย์พวกวัตถุมงคลข้างหน้าเลยศาลา uh huh. นะ ืมพอเสร็จลงมาก็ต so pues ัวผมเป็นเหมือนหลวงปู่สวงเละสูบบุหรี่ทำท่าสูบบุหรี่แล้วก็แล้วก็คุยกับรูปรูปล่อเล็กๆอ่ะประมาณสักสามสิบนิ้วหรืออะไรรูปล่อใครรูปลอหลวงปู่หมุนเหรอครับเสร็จแล้วตัวผมก็เป็นเหมือนหลวงปู่สวงทำท่าสูบบุหรี่แล้วก็นั่งคุยกันนั่งคุยกันอืมโอ้นี่หลวงปู่สวงท่านมาไหวมาคุยกับหลวงปู่หมุนแ้วนะอืม นั่งนั่งคุยกันกน็นั่งผมนั่งเหมือนหลวงปู่สวงอะอก็คุยกันคุยกันเ็นือดูงั้นนานเกือบเกือบครึ่งชงั่วโมงแล้วตอนนั้นมีใครเห็นไหมเอออ,อาจจะมีนะเจ้าเจ้าหน้าที่เขาที่อยู่อวัตถุมงคลอ่ะเสร็จแล้วท่านก็มาเสกเสกวัตถุมงคลในตู้นั้นทั้งหมดเลยคือผมจะรู้ครับท่านจะเขียนยันในกาแล้วเสกปากพู้พุทคนเขาก็งงไง อยู่ที่หน้าหลไอ้ที่วัตถุมงคลหลงปู่เมื่อก่อนเมที่อยู่ศาลานะอาจารย์นะออืท่านเยามือรูปแล้วเสกหมดเลยเสกเสกเสกผมจะรู้ว่าท่านมาเสกวัตถุมงคลให้ที่นั่นอืท่านจะเสกหมดเลยตอนที่เราทําไปโดยที่เราไม่รู้ตัวรู้หมดอะครับแต่ต้องทําอครับรู้หมดรู้ปกติใจเราจะคิดเอ้ยปู่มาเนี่ยคือปกติเราก็เป็นคนปกติแต่ถ้ามาเราก็จะรู้อาจารย์อื ก็เป็นปกติเรารู้หมดนั่นแหละอ๋อแต่แล้วก็ปล่อยไปตามตามที่ว่าให้เราทําอะไรก็ปล่อยไปครับอาจารย์มันก็เป็นสิ่งลึกลับที่แปลกนะครับม,มีมีเคสที่บ้านอีกนะเคสที่บ้านนั้นแลบลิ้นเบือนในหนังเลยปอบ,พ,บพับเลยเหรอครับโอ้โนะ่ากลัวมากผมในยขนลุกเลยบอกโอ้โหแล้วเราไม่มีวิชาอะไรแล้วเราปอบปอบที่ไหนไปเจอที่ไหน ปอบที่หมู่บ้านที่โคราชเลยครับเรอคนเนี่ยคนเนี่ยคนคนนปอบสิงอะผู้หญิงผู้ชายอะผู้หญิงครับเรอพูดมาอย่างขนลุกเลยครับเรอแลบลิ้นเหมือนในหนังเหมือนในหนังเปี๊ยเลยเรอะแพรบโอ้โหแล้วเราก็ขนลุกอะเราบอกเอ้าเราไม่มีวิชาอะไรหลวงปู่จะช่วยบอกว่าเนี่ยแลบลิ้นใสเลยเรอข้างซ้ายข้างขวาอยู่มนเลยเรอ ครับมไในหนังเลยเราก็ขนลุกแลแลบลิ้นมายาวหรือไงแบบหรือไงมันแป๊บออกมามันในหนังเลยครับแป๊บข้างซ้ายแป๊บข้างขวาเลยซึ่งคนธรรมดาทําไม่ได้ไงใช่ไหมเออไม่มีใครทําอะครับแกเป็นคนธรรมดาแต่พอมันมาสิงแกก็ไม่รู้ตัวใช่ซึ่งถ้าลิ้นแลบมายาวๆคนธรรมดาจะแลบไม่ได้หรือไงหรือว่าเออแกแกจะแลบข้างข้าง<อ>แป๊บซ้าย แป๊บขวาเหมือนในหนังเลยอืมไม่ได้แลบตรงๆแบบยาวๆนะ,ะน้องสาวแกก็เห็นแล้วทํามีท่าไหนอ่ะจุดทูบลักเสกอะไรไปเด้ครับคาถาอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้มันจะมีคาถาออกมาหมดเลยผมไม่รู้มันออกมาเองครับคาถามันถึงเวลาก็จะออกมาเองทูบทุกครั้งที่จุดเนี่ยถ้ารักษาพวกนี้ยส่วนใหญ่ท่านยาทูบปักหัวลงดิน ผมก็ไม่เข้าใจเลยว่าว่าคืออะไรผมก็ไม่เข้าใจมือเราจะบังคับเหมือนเราบังคับเนี่ยจะปักลงดินเองเลยครับพอท่วหมดท่านจะเอาหัวปักลงดินผมก็ไม่เข้าใจว่าคือวิชาหรืออะไรเพราะเราไม่ได้ทําเองทุกอย่างจะโดนบังคับหมดเลยครับเรารู้หมดเลยแหละมือไม้เราจะเป็นเองเหมือนมีคนอีกคนนึงอยู่ในตัวเราอนั่นจะเป็นสิ่งที่มันเป็นปาฏิหารมากเลยสำหรับคุณธีระที่ศรัทธาหลวงปู่หมุน หลวงปู่แพ้วแล้วก็ที่สุดที่ของที่สุดก็คือหลวงปู่สวงนะครับจนได้เกิดอภินิหารที่เราเห็นว่าโอ้ซึ่งเราไม่รู้เรื่องเลยแล้วทําอะไรก็ไม่เป็นไม่เป็นเจอผีบางทีบานขนลุกเลยมันแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างถูกเอคอนโทรลโดยเสิ่งที่เราไม่รู้นั่นก็คือไม่รู้ว่าจะเป็นหลวงปู่หมุนหรือหลวงปู่สวงอืมที่มาช่วยรักษาให้ชาวบ้าน เป็นปกติสุขนะไม่ถูกรบกวนจากพูดผีอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับคุณธีระครับผมก็รบกวนเวลาคุณธีระมามากแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับผู้ลูกศิษย์หลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนหลวงปู่แพ้วก็ได้ฟังไว้เป็นวิทยาทานนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณธีระเป็นอย่างมากเลยนะครับไว้ว่างๆเราค่อยคุยกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ครับาาจสวัสดีครับ มันเปรียบเสมือนกับปาฏิหาริย์ที่คุณธีระคือปุตุชนคนธรรมดาแต่ในบางครั้งคุณธีระสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ในบางครั้งที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ในบางเวลาอาจจะเป็นหลวงปู่หมุนและบางทีก็เป็นหลวงปู่สวงทั้งหมดนี้เราไม่ได้ให้ท่านเชื่อนะครับแต่ขอให้ท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยทำหน้าที่เป็นแค่เพียงสื่อให้กับทุกท่านเท่านั้นความหวังและตั้งใจจริงของทางช่องก็คือขอเป็นสะพานบุญให้กับลูกศิษย์หลวงปู่สวงหลวงปู่หมุนหลวงปู่แพ้วทุกๆท,ท่านให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงอิริเมียองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุทเ,ทเยียอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังอิริคิเปก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออกถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้ครับผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ